สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับทอนรีพอร์เตอร์ครับ อยู่กันเหมือนเดิมนะครับกับ Recap Transform นะครับ Mr. Universe บุรีรัมย์ 2021 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในหมายเลข 12 จนถึงหมายเลข 16 นั่นเองว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปเริ่มต้นกันเลยกับ MB12 9 วุฒิชัย โอ้ลูกกล่องเข้ากองน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นคนหนึ่งที่มีต้นทุนค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ พอปรับลุคเข้ากองนะครับ เนาะ ในส่วนของแคมเปญทำได้ดีมากเลยนะครับ แต่ก็แอบเสียดาย inner นิดนึง ถ้าทาง Eye Contact เพิ่มอีกนิดจะน่าจะดีกว่านี้ แต่ต้องยอมรับว่า top 3 รูปที่ดีที่สุดที่ผมเลือกไว้คือดีจริงๆ แต่ในรูปของน้องก้าวนี่ก็คือทำได้ดีนะครับ แต่คิดว่าน้องน่า จะยังไม่สุดเท่าไหร่ คิดว่าในอนาคตแคมเปญต่อไปน้องคงปล่อยสุดกว่านี้เนาะกับก้าววุฒิชัย ติดตามน้องได้ที่นี่เลย MB13 นัทพงศ์ character ชัดเจนโดดเด่นมากเลยครับสำหรับน้องคนนี้คือออกเป็นแนวแบบเด็กวัยรุ่นแนวแนวกวนๆเนาะคือลุคนี้เหมาะกับเล่นซีรีส์มากๆเลย ผู้จัดคนไหนแบบสนใจก็ต้อง ติดต่อแล้วป่ะ คือเสน่ห์ของเขาก็เป็น feel แบบวัยมัธยมอะเนาะแบบ ละอ่อนละอ่อนกรุบกริบกรุบกริบ มาในส่วนของเรื่องแคมเปญเนาะ แอบขัดใจนิดนึงในส่วนของเรื่อง มือข้างล่างที่โพสอะมันขัดขัดนิดนึง อาจจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของ inner มากขึ้น แต่สำหรับ วัยนี้เนาะทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆ คิดว่าน้องน่าจะพัฒนาต่อยอดได้หลายด้านแน่นอน เป็นกำลังใจให้น้องนัทณัฐพงศ์นะครับได้ที่นี่เลย MB14 เบียร์สินชัย เป็นอีกหนึ่งคนที่ ออกแนวแบบ ผู้ชายแบบอบอุ่นนะเนาะแบบในส่วนของ body แคมเปญนะครับ เป็นคนเดียวที่แบบกล้าฉีกกรอบเนาะแบบว่าโพสท่าที่แบบดิ่งหัวแบบโอ้โห ชอบนะในความกล้าแบบนอกกรอบ แล้วก็แต่สำหรับแคมเปญนี้ถือว่ามันค่อนข้างจะ โดดไปกับการบูลลี่นิดนึง มันค่อนข้างดูผาดโผนไปหน่อย mood and tone ที่ออกมามันก็เลยมันยังไม่ได้สื่อสารถึงความแบบว่าบูลลี่เท่าไหร่ แต่คิดว่าในแคมเปญต่อไปน้องเบียร์ต้องทำได้ดีมากกว่านี้แน่นอน เป็นกำลังใจให้น้องเบียร์ที่นี่เลย MB15 พอมแพมแชนันเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมจับตามองมากเลยครับสำหรับคนนี้ด้วยความสูงแล้วก็ body ต่างๆ คือค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆสำหรับคนนี้ แล้วก็ character นะ ซีรีส์ก็ต้องเข้าแล้วปา taste ซีรีส์มากๆเลย แล้วในส่วนของแคมเปญนะครับ ค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ติด top 3 ในที่ผมตั้งไว้ด้วย เพราะว่าคือเป็นหนึ่งใน 3 ภาพที่ดีที่สุดในแคมเปญนี้สำหรับผมนะ คิดว่าคือด้วยความที่สื่อสาร inner ออกมาค่อนข้างดี ในส่วนของเรื่อง eye contact คือสื่อสารอารมณ์ได้ดีมาก แล้วก็ยิ่งเลือกโพสท่ากอดเข่า คือมันให้อารมณ์ถึงความแบบว่าบูลลี่แบบโดนบูลลี่จริงๆ มัน touch ใจมาก เป็นกำลังใจให้น้องพอมแพมได้ที่นี่เลยครับ MB16 อาร์ม อัชราวุธ ครูพละครับ เรื่อง body คือต้องหายห่วงเลยสำหรับคนนี้ ในส่วนของ look ก่อนเข้ากองเนาะสำหรับแคมเปญนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะผิดคาดเนาะกับการสื่อสารออกมาในเรื่องของบูลลี่ จริงๆอาจจะเป็นเพราะท่า pose ที่เลือกกับการสื่อสารออกมาทำให้เรามองไปถึงโปสเตอร์หนัง horror มากกว่า ที่จะเป็นแนวออกมาในการแบบ stop bully คิดว่าน้องอาจจะตีโจทย์ผิดไปหน่อยสำหรับแคมเปญนี้ คิดว่าแคมเปญต่อไปน้องน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะคิดว่าต้องรอชมนะสำหรับครูพละคิดว่ารอชมในรอบชุดว่ายน้ำว่าน้องจะแก้เกมยังไงดีกว่า ไปเป็นกำลังใจให้น้องได้ที่นี่เลย